ก็แน่นอนคือว่าการเล่นตลาดหุ้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ ดูในด้านของ fundamentals หรือพื้นฐานของหุ้นที่เราเข้าไปซื้อแบบจริงจังเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่รู้หรอก ส่วนใหญ่ก็มาจากข่าวลือเขาบอกว่าโอ้นี่ดีแน่นอนเลย
อืม อ่า อืม
มีคนปั่นอยู่อะไรแบบเนี้ยคือเข้าใจไหมมันเรามองผิวเผินมาก
อ่า อ่าอ่า ฮะฮะ
ซึ่งพี่เองเนี่ยก็ได้เรียนรู้ เพราะว่าเราก็จะมีแบบคล้ายๆโบรกเกอร์ดูแลเรา เขาบอกโอ้โหพี่ ตอนนี้กำลังสมัยนี้เขามีการปั่นตรงนี้ปั่นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
เราก็บอกโอ้โหจริงหรือเปล่าแล้วมันก็เร็วสิก็บอกอ๋อแน่นอนขึ้นแน่นอน
อืม
เราก็ซื้อเข้าไปแล้วก็มีแนะนำบอกว่าซื้อ
อืม
margin ได้เยอะขึ้นอีกอ้าวใส่เข้าไปเต็มๆคือในที่สุดแล้วเนี่ยตอนที่มันเจ๊งเนี่ยคือพี่ไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะ
อืม อ่า อืม
พี่อยู่ที่นิวยอร์กพอดี
ไม่สามารถจะทำอะไรได้ในช่วงนั้น
ทำอะไรไม่ทันเลย เพราะว่ามันมันห่างกัน
อ่า
สิบสองชั่วโมงข้อที่หนึ่งคือ
อืมอืมอืม
แล้วเวลาเราจะพยายามจะขายทุกคนมันเทขายพร้อมกันหมด
ครับ
มันก็ขายไม่ออก ก็ในที่สุดแล้วมันก็
อ่า
zero แล้วแถมบริษัทถูกปิดอีก เต็มไปหมดเลย
อืม อ่าอ่าช่วงนั้น
ไอ้พวก finance company ก็ถูกปิดไปด้วยอะไรด้วย
อืมอืม
มันก็ทำให้เราค่อนข้างจะตกใจพอสมควรทีเดียวว่าเงินที่เราใส่เข้าไป ไม่พอเป็นเงิน margin อีก
อ่า
ก็พังด้วยเหมือนกัน มันมันเร็วซะจนที่ว่า margin จริงๆแล้วมันต้องเล่นเร็วมาก
ณวันนั้นคนที่ชื่อพาทีสารสินรู้สึกหรือคิดยังไง
ตก บอกโอ้โห บ้านพังแล้ว คือชีวิตพังแล้วแน่นอน
อ่า
หลายสตังค์มาก หมดตรงหมดตัวแล้ว แล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนั้น
อืม
พูดตามตรงว่า
ฮะ
เราคิดตอนคิดไม่ออกเพราะอยู่นิวยอร์กกำลังพูดเรื่องงานอื่นอยู่พอดี
อืม
ไปเจอปัญหานี้ขึ้นมาโอ้โห แย่มาก แต่แล้วในที่สุดแล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหา
อืม อืม
มาเรื่อยๆแก้หนี้ของเรามาเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
จนกระทั่งมันก็หมดไป
จำนวนมากมายแค่ไหน
เยอะเยอะเยอะมาก พูดถึงหลายล้าน
ใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้
พี่ใช้เวลาที่จ่ายตังค์หนี้มานี่เกือบเกือบสิบปีอ่ะ
สิบปี
ค่อยๆทำ
แต่ว่าเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆมีใครที่เป็นคน
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ฉุกความคิดให้เรากลับมาค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหามีไหม
ก็แน่นอนมันก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ที่คุยกันอยู่บอกว่าเนี่ยไปเล่นหุ้นคือคือพ่อแม่เองก็เล่นหุ้นเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
คุณแม่โดยเฉพาะ
อืม ฮะ
ก็ขาดทุนเหมือนกัน แต่เผอิญแม่ไม่ได้เล่น
อืม
margin
อืม
แม่เขาเล่นเงินเย็นอะไรเขานี่ก็ยังโอเค
อืมอืม
แต่ว่าเผอิญเนี่ยพี่ไอ้ความที่เราอายุมันน้อยอยู่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม อ่าก็ไฟแรงอยากจะ
ไฟแรงอยากลุยเต็มๆมันก็ต้องเจออะไรแผลที่มันเจ็บๆเต็มๆเหมือนกัน
อ่า อ่า อืมอืม
ก็มันก็ใช้เวลานานมากที่จะแก้ปัญหานี้เราก็จิตตกเหมือนกันแต่ในที่สุดมันก็มีทางออก
ครับผม ครับผม อืม
แล้วก็เราค่อยๆแก้ตัวเราเองออกมา
ฮะ
ได้
หลังจากนั้นเองยังคงอยากจะลองเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นอีกไหมฮะหลังจาก
ไม่พี่ไม่ละ no way คือทิ้งเลย
ไม่เลยหยุด เลย อืม
คือพูดตามตรงนะ ถ้ามันไม่ใช่หุ้นที่เรา control ในด้านของการที่เป็นธุรกิจที่เราดูแลอยู่
อืม อืมอืม
พี่ไม่สนใจที่จะเข้าไปลงทุนตลาดหุ้นเลย
อืม
เพราะว่าข้อที่หนึ่งหนึ่งเราไม่ได้ fundamentals เราก็ไม่มีเวลานั่งดู
อืม
สองเราไป rely on อีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งไปดู fundamentals ให้เรา
อืม
มันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เงินเขา
อืม
มันมันเงินเราใช่ไหม
ฮะ อืม
เพราะความอะไรที่มันไม่ใช่เงินเราเนี่ย เราใช้ได้เต็มที่แต่เราไม่รู้หรอกว่าเวลามันเจ๊งเนี่ย <laughs> มันรู้สึกยังไง
ครับ ใช่ใช่ อ่า
แต่พี่เคยรู้สึกแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็เลยไม่สนใจที่จะเข้าไป
ครับ อืม
สนใจดูแลเรื่องตลาดหุ้นอีกเลย
ครับผมก็ถือว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกๆเลยนะครับคุณผู้ชมที่หันหลังให้กับตลาดหุ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของแนวคิดในการลงทุนหรือว่าการต่อยอดการทำธุรกิจเพราะว่าอย่างที่บอกก็มาทำสายการบินนกแอร์ด้วย
อ๋อแน่นอน ก็คือสมมติ in in the future อนาคตสมมตินกแอร์เข้าตลาดหุ้น
อืม ฮะ
อันนั้นเราดูคนละมุมกันละ
อืม
เพราะเราไม่ได้ดูในเชิงของการที่เป็น investor ในด้านของการ
อืม
speculator
ฮะ
เป็นการ fundamentals ในการที่จะขยายธุรกิจมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมองคนละจุดกันเลยว่ามันจะเป็น
อืม
long term
ฮะ
การเล่นการเล่นตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเราดู fundamentals ดีแล้ว
ครับ
แล้วคิดเป็นการลงทุนแบบ long term เนี่ยมันจะสำคัญกว่าที่จะ short term
ครับ
แล้วก็เป็น contrarian
ฮะ
อัดกันเต็มแล้วสามารถทำอะไรได้เร็วมันมันมันไม่ค่อยไม่ค่อย
อ่า
work
ครับผมจากแง่มุมหรือข้อคิดจากที่เคยเป็นนักลงทุนในหุ้นของคนอื่นกับวันหนึ่งที่เรามาเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัทด้วยตัวเองเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องสอดคล้องกันและกันอย่างไรบ้างครับคุณพัฒน์
คือเราจะมองทุกอย่างเป็น long term หมดเป็น fundamentals หมด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย the basic ในด้านของการลงทุนจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือในอนาคตอาจจะเข้าตลาดหุ้นก็ได้ you ก็ never know ใช่ไหม
อื ม
เราจะมอง long term มองดูซิว่าอนาคตมันจะเป็นไง เราขยายไป
อืม
สมมติเราจะเข้าตลาดหุ้นมันเพื่ออะไรจริงๆ
ครับ
แล้วก็มันจะได้อะไรจากตรงนั้นกลับมา
อืม
อันนั้นมากกว่าที่จะบอกว่าโอ้โหฉันจะทำจะรวยขึ้นแค่ไหน มันไม่ใช่แค่รวยอย่างเดียวที่มันจะจะ work ด้วยมันมัน
อืม อืม คิดว่าความรวยไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตแล้วครับ
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ ความจนก็ไม่ใช่ ความรวยก็ไม่ใช่
อืม อืม
happiness มันไม่ได้อยู่ที่อัตราเงินที่เรามีอยู่
อืม อืม
happiness มันอยู่ที่ว่าเราจะทำตัวอย่างไรที่มันให้ตัวเองมีความสุขมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การลงทุนพวกนี้เนี่ยมันเป็นการมันเป็น job มันเป็น
ครับ
investment ของเรา แต่เราไม่ได้มองว่ามันเป็น
อืม
จุดเดียวที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้คือความรวยไม่ใช่เลย
อืม ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับในวันนี้เราเห็นแล้วนะครับแง่คิดและมุมมองของคุณพาทีนะครับความรวยความจนไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะตัดสินให้ชีวิตเรานั้นมีความสุขครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อตอบโจทย์กับตัวเองนั่นแหละครับสำคัญ